ครัวลั้ลลา ช่วงขนมลั้ลลา เย
เออเอาละค้รับกลับมาสู่ช่วง
ขนมลั้ลลานี่
นี่
ขนมนี้นะคะเหมาะกับธาตุดินมากๆ
สำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่มีธาตุดินในตัวคุณต้องชมนะฮะเพราะว่ามันจะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมที่เป็นสำหรับบอกเออเหมาะกับธาตุดิน
ใช่แล้วค่ะ ธาตุดิน นะคะอ่ะ
ในช่วงไหนบ้างธาตุดิน
ธาตุดินเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะสิบสี่พฤษภาคม
แล้ววันที่ไหนหันหน้าคุยพี่วันที่ไหน
สิบสี่ถึงสิบสี่มิถุนายนนะ
เอาเลยวันที่ไหน
มีอีกอันนั้นนักสคริปต์ปะเนาะเนี่ยสิบเจ็ดกันยายนนะคะ
ฮะ
ถึงสิบหกตุลาคมนะ
ครับ
สุดท้ายสิบสี่มกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาหมดเนี่ยคือธาตุดินนะฮะ
เชิญแล้วถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าตัวเองธาตุอะไรเอาบัตรประชาชนออกมาดู
อ่าดูซะว่าตัวเองเกิดวันที่อะไรเอ๊ะมันก็จำได้อยู่แล้วหรือเปล่ามันเกิดตัวเองปะโท
นะฮะ อ๋อเหรอ บางคนลืมไง
แล้วธาตุดินเนี่ยควรรับประทานรสชาติที่เป็นรสชาติฝาด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูที่ยิมจะแนะนำในวันนี้นั่นคือฟักทอง
ฟักทองฝาดยังไง
มีความฝาดหวานและก็ความมันของกะทิ นี่ เลอค่ามาก
อ่าพอกินเข้าไปแล้วเยอะเลอะเออ
อ่ะ ไม่ใช่ เรียกว่าเออมีกะทิ
มีกะทิ มีฟักทอง
ใช่แล้วก็
มีน้ำตาลทราย
ค่ะ
มีเกลือ
เกลือนะฮะ
นะฮะมีทั้งหวานมีทั้งเค็มคอยไว้ตัด
ใช่แล้ว
และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเตาแก๊สที่ดีครับเตาแก๊ส
ค่ะ สมาย
อินฟราเรดหัวคู่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
Smile Design by เยอรมนีครับ
ถูกต้อง
นะฮะ
เป็นเตาที่สามารถปิ้งย่างต้มนึ่งได้หมดเลย
และที่สำคัญครับประหยัดแก๊ส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสบายเลยแม่บ้าน
แล้วยังจะเป็นกระจกครับกระจกกันความร้อนแบบนิรภัยด้วย
ใช่แล้ว ไม่ร้อนนะเวลาเวลาเราทำอาหารเนี่ยไม่ร้อนตรงนี้เลยนะ
สามารถตั้งพื้นก็ได้หรือฝังเคาน์เตอร์ก็ได้
เป็นแบบว่า modern modern ที่สมัยนี้ชอบแบบว่าทำกันที่บ้าน
ไร้เขม่านะฮะ
ไร้ข้าวเมา
อ๋อไร้เขม่านะครับผมไร้ควัน
อ๋อ ใช่แล้วเลยไม่ก่อให้เกิดเป็นมะเร็งอีกด้วยนะ
ครับผมทำให้สุขภาพแข็งแรงและบอกได้เลยว่าใช้ไปนะครับของเขาดีจริงๆครับ
ค่ะ ราคาถูกด้วย
ถูกไหมเท่าไหร่
ถูกหลักพันน่ะหลักพันต้นๆจริงๆตอนแรกหนูนึกว่าแพงเออ
หลักพันถ้าหลักสี่ล่ะ
ถ้าหลักสี่ก็เลี้ยวไปเออ
นั่นแน่เฉียบขาด
ไม่ใช่อย่างนั้นมาเด้อ
เฟี้ยวฟ้าสุดสวิงริงโก
ริงเก้อร์ นะ
อันดับแรกครับ
ใส่ไปเลย
กะทิ
กะทิ
หนึ่งถ้วยนะฮะ
นี
อ่าอันนี้เหมาะสำหรับกินแบบว่าคนสองคน
่ อ่า
อ่า
กินกับแฟนอะไรอย่างงี้กับพี่น้องอะไรอย่างงี้นะใส่ไปฟักทอง
ครับผม ให้เดือดก่อนไหมให้เดือดก่อนไหม
ฮะ
ให้เดือดก่อนนะ
ให้เดือดเดี๋ยวมันโมโหนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมันโมโหใส่ไปเลย
มันไม่โมโหกูนี่โมโห นี่อะไรกะทิกะทิยังไม่เดือดมันไม่จะใส่ก็ใส่บ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวก็สุกสุกก็กินได้ไง
ก็รู้แล้วเดี๋ยวค่อยใส่สิเธอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ้าบอ
นี่ไงฟอดแล้วฟอดแล้วฟองขึ้นแล้ว
ปะโถ อะไรนะ
เริ่มเดือดแล้วนี่
มันไม่เดือดกะทิเสียไม่ได้ฟองฟอดเชียร์
มันเริ่มเดือดแล้ว
รอสักครู่หนึ่ง
เอาสักครู่
ให้เดือดแป๊บหนึ่ง
นะให้มันข้นงวดเลย
เออ เออ เต้นดีกว่าเต้นระหว่างรอกะทิเดือด
มันได้แล้วเนี่ยเตาแก๊สดีจริงๆ
เออเออเริ่มเดือดแล้ว
แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
นี่
ครับผม
ใส่ไปเลย ฟักทองหั่นเป็นชิ้นนะคะแล้วแต่เลยจะเป็นลูกเต๋าเป็นอะไรยังไงก็ได้ นี่หั่นเป็นชิ้นๆระหว่างนี้ก็รอมันสุก
อ่า
นี่ทำไมธาตุดินเราต้องกินฟักทองรู้ไหมเพราะว่ามีรสฝาดหน่อยๆแล้วก็มีความหวานแล้วฟักทองนี่มีประโยชน์มากเลย
เพราะอะไร อืม ทำอะไรบ้าง
ช่วยเรื่องบำรุงสายตา
อืม
จริงๆกินฟักทองพวกผลไม้สีเหลืองสีส้มสีแดงเนี่ยดีวิตามินสูง
อะไรเหลืองๆนี่กินได้หมด
ได้
ที่ก็กินได้หมด
อันนั้นละไว้สิ
อ๋อ
โอ้ทำไมล่ะปะดอ
นึกยังไงไปเปลี่ยนชื่อถามจริง
คือตอนแรกเนี่ยหนูอะ
เออ
เป็นคนศึกษาเรื่องศาสตร์นี้แต่ศึกษาแค่ด้านเดียว
ศึกษาศาสตร์นี้ศึกษาไปประสาทเสียเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ศึกษาจริงๆคือแบบศึกษาด้านเดียว
อืม
แล้วคือเบื้องหน้าเนี่ยดูดีเลยมากเลยนะ
ไม่มีใครทักเรา
ดูดูดูตัวเองเลยไม่ถามใครเลยคือตอนแรก
เหรอ โอ้ ว่างๆวันหลังถามบ้างดีกว่าเชื่อพี่ดิ
ถามบ้างใช่ไหมตอนแรกไปดูกับพระมาเขาเปลี่ยนชื่อให้หนูแล้วเขาบอกว่าหนูจะได้เดินทางบ่อย
เออ
ไอ้เราโอ้จริงเหรอแค่เรื่องชื่อได้เดินทางเดินทางบ่อยเหรอเป็นชื่ออิมทพิม
เออ อิ่มเลยนะ
อิม อิมทพิมแหมอินทผลัมมาเลย
อิ่ม เอาแล้วไงต่ออ่ะพูดไปเล่าไปด้วยตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย เดินทางโอ้ยรายการท่องเที่ยวไม่ใช่ทำในประเทศอย่างเดียวครับทำต่างประเทศ
อืม
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยอยู่ไทยอ่ะวันสองวันนอกนั้นอยู่เมืองนอกทีนี้ก็เริ่มศึกษาศาสตร์เปลี่ยนเป็นชื่ออื่น
เปลี่ยนเป็นชื่อ
เป็นอิมเอยเป็นเออหนูอิมอิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วหนูอิมเนี่ยพอศึกษาพวกเนี่ยมันมีอีกสองศาสตร์จริงๆแล้วในโลกเราเนี่ยมันมีอยู่สามศาสตร์
อืม
เกี่ยวกับชื่อนะ
ครับ
มีพลังเงาพลังสะท้อนอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยหาตัวเลขที่แบบเออให้มันแบบดีอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าไอชื่อหนูอิมเนี่ยคือจะโดนหักหลังเรื่องความรักเป๊ะเลย
ชื่อหนุ่ยมันนี่คือโดนหักหลังด้วยความรัก
แล้วก็จะมีแบบว่าพวก
แล้วเป็นไงโดนหักหลังไหม
ปัดโธ น้ำตาไหลอย่างกับเป็นกะทิอะพี่
เหรอ
พรากเลยแล้วเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเน้นเรื่องงานกับเงินไม่เน้นเรื่องนี้นะฟังก่อนดิฟังก่อน
ฟังฟังอยู่ฟังอยู่เล่าเลยเล่าเลย
เน้นเรื่องงานกับเงินแต่ว่าเรื่องความรักไม่เอานะ
หาช้อนอยู่ อ่า
อันนี้เน้นเรื่องนี้เลย
ครับ
ก็จะลองดูนี่ลองเปลี่ยนได้ประมาณสิบวันเอง
เป็นไงบ้าง
ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มันก็เหมือนเดิมอะไรก็เป็นอิ่มเหมือนเดิมอะไรมันกำลังใจเนาะเออกำลังใจของตัวเองเนาะเออ
อ๋อ อ่า
เป็นคนทำอาหารถูกต้องเลยพี่จริงๆแล้วสูตรของน้องอิมเนี่ยคือใส่น้ำตาลสามโต๊ะสามช้อนโต๊ะคือกินกันสองคนแต่ถ้าสมมติว่ามันยังใช่เติมได้ไม่ผิด
อืม คุยกับใครเนี่ย
คุยกับพี่
อ๋อโอเค
แล้วคือคุณผู้ชมด้วยไงล่ะ
โอเคคุยกับพี่นะ
เออ อ่ะ
อ่า
ตบท้ายตบท้ายเกลือ
เกลือนิดนึง เกลือทำอะไรอ่ะ
ตบท้าย ไม่เล่นนะอย่างนี้
เดี๋ยวตบปากให้เดี๋ยวก่อน
โอเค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 
อ่า
ใส่ไปเลยค่ะอาจารย์
ไม่ เอาแค่ตัดเค็มพอ
ใช่แค่นั้นพอ
ไม่ต้องเยอะอ่า
แค่นี้
โอเค
ปิดเตาแก๊สเลย
โอเคเรียบร้อยเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับธาตุดินนะฮะ
ครับผม
อย่าลืมครับนี่ครับเมนูนี้ฮะเฉียบขาด
เฉียบขาดบาดใจเลย
เฉียบขาดบาดใจ เฟี้ยวฟ้าวลาดเท้าไป
<laughs> แม่ <laughs> เคี้ยวแล้วน้ำเงี้ยวมากเลยนะนี่
โอ้ย
เหลืองอ๋อยเลย
น้ำกะทิกำลังงวดเลยนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โหพี่เอ้ยกินกันอย่างนี้นะวันหยุดวันเสาร์แบบนี้นะมีความสุข
เหนียวข้น น้ำกะทิเหนียวข้นแบบอือ
อืม อร่อยแบบน้ำมูกเลยอะ <laughs> รอเล่น
ไม่ใช่อันนั้นขนมเต้าส่วน
นี่
อ่าพอแล้วฟักทองเยอะไปแล้วเอาน้ำน้ำหน่อยเออ
น้ำนะ
สวยงาม
ใครอิ่มอ่ะ
ครับ
<laughs>
โอเค
เรียบร้อย น้ำน้ำหน่อย น้ำลายไหลเลย เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ
บอกเลยว่า จ้าบ
ร้อน
นี่เป็นไงคำวัยรุ่นไหม
โอ้โหจวบจ้ามากเลยอ่ะโห
เอาละครับและนี่คือขนมหวานสำหรับนะฮะคนธาตุดินนะครับ
ครับ
กับขนมหวานที่มีชื่อว่า
ฟักทองแกงบวดนี
ไอ่
กินแล้วแบบว่าออร่าขึ้นเลยนะ ตึดตึนตึดึงตึดตึดึง
เหนื่อยไหมถามจริงเหนื่อยไหมชีวิตเราเหนื่อยไหม
ฟักทอง ฟักทองแกงบวด
อืม
เป่งเป่งเป่ง
พุทธัง อะไรอย่างเงี้ยแหละธัมมังอ๋อ ต้องคอยตามสมองเขามาก
แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงทางช่อง Bright ที วี นะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนกับรายการครัวลั้ลลา
ครัวลันลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ดึน
พุทธัง
ดึนดึน
ธัม มัง และวันนี้เมนูเหมาะกับธาตุน้ำนั่นก็คือ
มะระผัดไข่ค่ะ
เนี่ยเราเบื่อในการทานผลไม้เล่นๆเล่นๆทำไงมาแปรรูปครับ
เออ เป็นนี้เลย
เป็นส้มโอรอยแก้ว